สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆคนไทยทุกคนค่ะ เป็นไงกันบ้าง พี่โคเองนะคะ Siri Blumberg ค่ะ เป็น realtor อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่เกนซิลฟลอริดาค่ะ วันนี้พี่ขับรถผ่านมาเห็นอพาร์ตเมนต์ใหม่ เพิ่งสร้างใหม่ๆเลย สองชั้น สองห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็สามห้องนอน สองห้องน้ำโอ้ยที่นี่ค่าเช่าแพงมากๆเลย ทายสิคะว่า เช่าเดือนหนึ่งอะเท่าไหร่ อืม ก็ ก็ประมาณสามพันนะคะ เห็นเห็นที่คุยกับคนแถวนี้นะคะ อันนี้อยู่ใกล้บ้านพี่เอง อยู่ใกล้ๆกับบ้านพี่เองค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆ ก็เลยขับรถผ่านมาแถวนี้ อยากมาแชร์กันว่า เออ ฝรั่งเนี่ยนะเขาก็เช่าบ้านอยู่กันเหมือนกัน แล้วก็ส่วนมากเลยเช่าบ้านอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดมีตังค์จริงๆอ่ะเขาถึงจะซื้อบ้าน ถ้าเกิดมีงานมีอะไรเงี้ยถึงจะซื้อบ้าน แล้วก็จะเป็น mailbox ของของที่นี่ค่ะ นี่เขาก็สร้างใหม่เนาะเขาจะดูเป็นมีระเบียบดีมากๆเลยเออแบบสะอาดสะอ้านมีระเบียบเนี่ยค่ะ คนก็อยู่ อันนี้ก็เล็กๆหน่อยเนาะนะคะเออก็ออกมาแล้วล่ะ นิดหน่อยๆค่ะ ให้ดูบรรยากาศ เออให้ดูตรงตรงข้างหลังบ้านเขาเหมือนกันนะเขาจะมีทิ้งระยะว่า เออ เป็นแบบ อืม มีสนามหลังบ้านเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยค่ะ อพาร์ตเมนต์ที่นี่เขาจะไม่เหมือนที่เมืองไทยเนาะ แล้วก็จะมีปลูกต้นไม้ ปลูกอะไรเงี้ยค่ะ ให้แบบเป็นมีแถวเป็นระเบียบเนี่ยค่ะ อืม โอเค ถ้าใครสนใจจะซื้อบ้านนะคะ ที่ฟลอริดาก็สนใจก็ติดต่อพี่ได้นะคะ เบอร์มือถือพี่ก็ เอ่อสามห้าสองสองแปดสี่สองสี่เจ็ดหนึ่งนะคะ พี่เป็นเอ่อเป็นนายหน้าค้าที่ดิน แล้วก็ค้าซื้อขายบ้านด้วยที่นี่ โอเคค่ะ กลับบ้านกันดีกว่า Have a great weekend นะคะทุกคน ที่นี่ต้นไม้เยอะนิดนึง <laughs> ค่ะ แล้วก็อากาศดีมากๆ สวัสดีค่ะ